เรามีการปรับเรตติ้งติดล้อขึ้นมาเป็น Buy นะคะ เนื่องจากว่าเราเห็นว่าคุณภาพของสินทรัพย์ของหุ้นติดล้อเนี่ยกลับมาดีกว่าที่เราคิดนะคะ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ เพราะว่ามีเรื่องท่องเที่ยวเข้ามาช่วย ซึ่งตรงนี้ดีกว่าที่เราคาดค่อนข้างเยอะนะคะ รวมถึงมีการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยลงไปสู่กลุ่มรายได้น้อย ซึ่งเป็นกลุ่ม target ของหุ้น Finance ได้ค่อนข้างดีค่ะ ไตรมาสหนึ่งของ SAWAD เนี่ยอาจจะเป็นภาพคนละภาพกับติดล้ออย่างที่ได้บอกไปนะคะ
อืม ค่ะ
ประเด็นกังวลหลักๆในไตรมาสหนึ่งของ SAWAD เนี่ยเรามองว่าประเด็นเรื่องคุณภาพสินทรัพย์อะค่ะอาจจะเป็นประเด็นที่จะต้องจับตามองนะคะ
อืม
ประเด็นที่เราอยากจะให้นักลงทุนมองมากกว่าเรื่องดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นปัจจัยอื่นมากกว่าที่
อืม
ประเด็นตรงนี้มีน้ำหนักมากกว่าใน อาร์ โอ อี ของกลุ่ม Finance นะคะ ก็จะมีอยู่สามประเด็นด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งจะมีเรื่องอัตราดอกเบี้ยเรียกเก็บที่เขาเรียกเก็บกับลูกค้านะคะประเด็นที่สองก็คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
อืม
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายทางเครดิตค่ะ
ค่ะ
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ เราก็มีการปรับเรตติ้งหุ้นในกลุ่ม Finance นะคะ จะปรับอะไรยังไงบ้าง มาคุยกับคุณณภัสสรจิตติไมตรีสกุลค่ะ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มธุรกิจการเงินบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะ คุณไมค์มีการปรับเรตติ้งในหุ้นกลุ่ม Finance อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ เรามีการปรับเรตติ้งติดล้อขึ้นมาเป็น Buy นะคะ เนื่องจากว่าเราเห็นว่าคุณภาพของสินทรัพย์ของหุ้นติดล้อเนี่ยกลับมาดีกว่าที่เราคิดนะคะ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ เพราะว่ามีเรื่องท่องเที่ยวเข้ามาช่วย ซึ่งตรงนี้ดีกว่าที่เราคาดค่อนข้างเยอะนะคะ รวมถึงมีการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยลงไปสู่กลุ่มรายได้น้อย ซึ่งเป็นกลุ่ม target ของหุ้น Finance ได้ค่อนข้างดีค่ะ เราก็เลยคิดว่าภาพความกังวลของคุณภาพสินทรัพย์ของหุ้นติดล้อเนี่ยมีการคลายความกังวลได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงว่าเรายังคิดว่า ในระยะยาวเนี่ยติดล้อจะยังเป็นคนที่มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแรงที่สุดในกลุ่ม Finance ด้วยกัน ด้วยประเด็นหลักๆสามเรื่องก็คือเรื่องแรกเนี่ยเขามีงบดุลที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรง จากการที่เขามีการตั้งสำรองสูงที่สุดในกลุ่มนะคะแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยจากการที่เขามีการควบคุมคุณภาพสินทรัพย์ได้ดี แล้วก็ควบคุมความเสี่ยงของการปล่อยเงินกู้ได้ดีที่สุดในกลุ่ม แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เขาสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน ทั้งจากธนาคารเองหรือว่าจากตลาดหุ้นกู้เองก็ตาม ได้ดีที่สุดและมีความเสี่ยงน้อยที่สุดในกลุ่ม Finance ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้สำหรับ SAWAD นะคะ เราก็ยังคง SAWAD เป็น underperform อยู่
อืม
เนื่องจากความกังวลเรื่อง asset quality ก็คือคุณภาพสินทรัพย์นะคะ จะเป็นภาพคนละภาพกับติดล้อ สำหรับ SAWAD เนี่ยเราเริ่มเห็น สัญญาณของคุณภาพสินทรัพย์ที่มันเป็นขาลงนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะยังเป็นปัจจัยที่มากดดันอยู่ตั้งแต่ไตรมาสสองจนถึง เรื่อยๆต่อไปในในปีนี้นะคะ
อืมค่ะโอเคทีนี้ถามถึงงบไตรมาสหนึ่งและเพิ่งออกมากันนะคะก็เอ่อติดล้อเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับไตรมาสหนึ่งของติดล้อนะคะ เราก็คิดว่าเขามีประเด็นบวกหลักๆอยู่สองประเด็นด้วยกันเลย ก็คือประเด็นแรกเนี่ยเรื่องคุณภาพของสินทรัพย์ที่เขาทำได้ดีกว่าที่เราคาด อันนี้มาจากการที่เขาเก็บหนี้ได้ดีด้วย แล้วก็มาจากปัจจัยภายนอกก็คือ เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นมาจากการท่องเที่ยวที่มันดีกว่าที่เราคิดด้วยค่ะ แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการความสามารถในการบริหารต้นทุนของติดล้อที่เขายังทำได้ดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นในสัดส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ทั้งหมดของติดล้อที่ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะในไตรมาสหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าทั้งปีเขาก็น่าจะทำได้ดีต่อเนื่องไป เพราะว่าถึงแม้ว่าใน quarter หนึ่งในไตรมาสหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
การปล่อยสินเชื่อของเขาจะชะลอตัวลงเขาก็ยังบริหารต้นทุนของเขาได้ดี
อ่า
ดังนั้นเนี่ยในปีนี้ต่อไปอะค่ะเราก็มั่นใจมากขึ้นว่าเขาจะทำได้ดียิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
จากการที่เขามีการไปลงทุนพวกเทคโนโลยีของเขาต่างๆที่ลงทุนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ รวมถึงสาขาที่เปิดไปปีที่แล้วค่อนข้างเยอะทำให้ปีนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดสาขามากเหมือนเดิมก็ได้
อืม
แล้วก็
อืม
ค่อยๆทยอยรับรู้ดอกผลของสาขาที่ได้เปิดไปแล้วอะค่ะ
ค่ะอืมโอเคทีนี้ถามถึงตัวSAWADบ้างเมื่อกี้คุณไมค์ก็พูดนิดนึงทีนี้ไตรมาสหนึ่งของSAWADเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วไตรมาสหนึ่งของSAWADเนี่ยอาจจะเป็นภาพคนละภาพกับติดล้ออย่างที่ได้บอกไปนะคะ
อืม ค่ะ
ประเด็นกังวลหลักๆในไตรมาสหนึ่งของSAWADเนี่ยเรามองว่าประเด็นเรื่องคุณภาพสินทรัพย์อะค่ะอาจจะเป็นประเด็นที่จะต้องจับตามองนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าถ้าไปดูตัว เอ็น พี แอล formation หรือว่ามันคือจำนวนหนี้เสียที่เกิดใหม่
ค่ะ
บวกกับหนี้เสียที่บริษัทได้มีการตัด write off ออกไป
อืม
หารกับจำนวนของสินเชื่อที่ปล่อยทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าสัดส่วนตรงนี้มันมีการขยับตัวขึ้น
อืม
ในขณะที่ตัวสินเชื่อของเขาเติบโตได้ค่อนข้างเยอะมากๆในไตรมาสหนึ่งถ้าทุกคนจำได้
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดี เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วถ้าสินเชื่อโตเร็วขนาดนี้ค่ะพี่ดาตัวฐานมันโตเร็วเนอะเราไม่ควรจะเห็นสัดส่วนโดยรวมเนี่ยมันขยับตัวขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
แต่อันนี้มันแปลได้ว่าหนี้เสียที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันอาจจะขยับตัวเพิ่มขึ้นเร็ว
อาๆ ค่ะ เร็วมากเหมือนกันเออ
ใช่เร็วมากเหมือนกันค่ะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยปกติถ้าสมมติว่าพอร์ตขยายอะค่ะการที่จะมีหนี้เสียเกิดขึ้นอะมันไม่ใช่เรื่องแปลกคือมันจะต้องมีหนี้เสียขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เรา
ค่ะ อา อืม
concern หรือว่ากังวลเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนหนี้หนี้เสียที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ อืมอืม
แต่มันคือ rate ความเร็วที่หนี้เสียเพิ่มขึ้นมากกว่า
อื
ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งทีนี้ถามว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เราก็คิดว่ามันน่าจะมาจากการที่เขาเนี่ยได้มีการขยายตัวพอร์ตเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่อย่างค่อนข้างเร็วมากในปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งพอร์ตเนี้ยต้องบอกว่า แอล ที วี เนี่ยเขาปล่อยประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้โห
ซึ่งถ้าอ่าค่ะมันก็ค่อนข้างเยอะเนอะ
อ่าอ่า
แล้วถ้าเรามาเทียบกับราคาขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะคะ
ค่ะ
ที่ภายในปีแรกเนี่ยจะลดลงมาประมาณ
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาเทียบกันดูแล้วอะค่ะ เราจะพบว่าภายในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องคอยระมัดระวังเรื่องคุณภาพของทรัพย์สินทรัพย์มากที่สุด
อืมอืม
นะคะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นช่วงที่ เอ็น พี แอล อาจจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเยอะที่สุดค่ะ
อืม อืม
คิดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเรากู้เงินแล้วก็ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ย
อืม อืม
ราคาสินทรัพย์ของเราอะค่ะ มันตกลงไปน้อยกว่าเงินกู้ที่เหลืออยู่ซะอีก
ลดลงไป เยอะอืม เออนะ
ง่ายๆคือเราก็คงจะเดินไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่
ใช่เราจะคอยผ่อนจ่ายไปทำไม
แทนที่จะจ่ายอ่า ใช่ ใช่
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็เริ่มมีสัญญาณให้เห็นตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่เราคิดพอดี ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าในไตรมาสสองถัดๆไปอะค่ะ
อืม
เราก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้อยู่
ค่ะ
สำหรับSAWAD
อืมโอเคทีนี้เนี่ยเอ่อผ่านมาครึ่งปีแล้วคุณมายเหลืออีกประมาณครึ่งปีเอ่อมุมมองต่อหุ้น Finance ของคุณมายเป็นยังไงบ้างนะคะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่าธนาคารกลางหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยจะดีขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ จริงๆสำหรับประเทศไทยนะคะ ในมุมมองเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นประเทศที่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าคนอื่นแล้วก็
อ๋อ
แต่ละครั้งที่ขึ้นเนี่ยเราก็ขึ้นค่อนข้างน้อย เราจะขึ้นแค่
ค่ะ
ยี่สิบห้า basis point ใช่ไหมคะ
อื มอืม
ประกอบกับว่าในปีนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าเศรษฐกิจน่าจะเติบโตต่อไปได้ดี หลักๆก็คือมาจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
ทำให้ทีมเศรษฐกิจของ เค เค พี เอส เองอะค่ะ ก็มองว่ามันมีโอกาสที่ธปท.จะขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปก็คือจะไปจบอยู่ที่
อืม
สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะไปลดลงเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสำหรับยิวของหุ้นกู้ที่ Finance เขาออกกันเนี่ยก็อาจจะมีแรงกดดันน้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของดอกเบี้ยให้กู้ของธนาคารต่างๆด้วยที่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปได้อีก
อืม ค่ะ อ่า
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นที่เราอยากจะให้นักลงทุนมองมากกว่าเรื่องดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นปัจจัยอื่นมากกว่าที่
อืม
ประเด็นตรงนี้มีน้ำหนักมากกว่าใน อาร์ โอ อี ของกลุ่ม Finance นะคะ ประเด็นที่ว่าเนี่ยก็จะมีอยู่สามประเด็นด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งจะมีเรื่องอัตราดอกเบี้ยเรียกเก็บที่เขาเรียกเก็บกับลูกค้านะคะประเด็นที่สองก็คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
อืม
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายทางเครดิตค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยดูโดยรวมคุณภาพของสินทรัพย์ดูเหมือนจะปรับตัวดีขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้ามองรวมๆอะค่ะมันก็ยังเห็นความเสี่ยงที่จะมากดดันในทั้งสามประเด็นที่เราได้พูดไปอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ความเสี่ยงในเรื่องไหนก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการแข่งขันที่ยังสูงอยู่นะคะในปีนี้
อืม อืม
ความเสี่ยงที่สองก็คือจะเป็นความเสี่ยงเรื่องธปท.ที่ยังมีโอกาสยังมีความไม่แน่นอนในการที่จะปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ที่จะเข้ามาควบคุมกลุ่ม
ค่ะ
Finance อยู่นะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือนที่แน่นอนว่ามันก็ยังสูงอยู่แล้วก็จำนวนหนี้ต่อสัญญาเนี่ยที่ก็ยังสูงอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่ากลุ่ม Finance อะค่ะอาจจะเป็น selective buy มากกว่าที่จะซื้อหมดเลยทั้งกลุ่มนะคะโดยคนที่เราเลือกเนี่ยก็จะเลือกคนที่หนึ่งมีงบดุลที่แข็งแรงสองมีการควบคุมความเสี่ยงได้ดีนะคะแล้วก็สามก็คือยังเห็นปัจจัยบวกจากการประหยัดต่อขนาดต่อไปก็คือคนนั้นก็คือติดล้อค่ะซึ่งก็เป็น top pick ของเรา
อืม โอเค ขอบคุณมากนะคะ คุณมายสำหรับการมาในรายการวันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ อยากจะ ลองเข้าไปดูหุ้นติดล้อนะคะ แนะนำให้ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile นะคะ แล้วก็เปิดบัญชี EDGE กับทางแอปได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปดูหุ้นติดล้อจะซื้อยังไงได้เลยนะคะ มีกองทุนด้วยจากทุกบล.มาให้เลือกกันเลยนะคะ สัปดาห์หน้าเรามาคุยเรื่องอะไรกันกลับมาติดตามนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile